เอิ้นทูบเอิ้นหน่อย Enjoy น่า
ว่ามาอิแม่พอดแคสต์ ค่ะสวัสดีพี่ผักกาดค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่ามาอิแม่พอดแคสต์ค่ะ EP นี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ปลายจวัก
ค่ะ
เคยได้ยินไหมคะพี่ผัก
เคยได้ยินมาบ้างค่ะ
มันหมายความว่าอะไร
มันเป็นเหมือนสุภาษิตหนึ่งที่ไว้ใช้กับผู้หญิงในสมัยแบบโบราณอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ เอออ่ะ
เกี่ยวกับเสน่ห์ของผู้หญิงสมัยโบราณอะไรอย่างนี้ เท่าที่เคยฟังได้และได้ยินมาอะไร
เออ ใช่เลยเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยเขาพูดถ้าเราแบบไม่ได้เข้าไปดูข้อมูล
ค่ะ
เราจะนึกถึงอะไรคำว่าเสน่ห์ปลายจวัก
คือหนูอ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนกับความที่เป็นแบบว่าความอ่อนน้อมหรือความเป็นกุลสตรีของผู้หญิงในยุคสมัยนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบ
เออ
ความอ่อนน้อมถ่อมตนความปราณีตหรืออะไรประมาณนี้ใช่
เออก็คือแบบเหมือนกับ เป็นคำที่เคยถูกสอนมา
ใช่ค่ะใช่
ใครสอนพ่อแม่หรือว่าครู
โอ้ยายเลยแหละรุ่นแบบ
เหรอโอ้ยใช่นี่
รุ่นยายรุ่นย่ารุ่นย่าใช่ย่าเป็นคนสอน
คุณย่าพี่ผักกาดนี่คือแบบว่าเป็นราชนิกูลใช่ไหม
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ใช่ไหมตระกูลกาฬสินธุ์เนี่ยเขาสอนยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไม่เขาก็จะแบบคุณย่าก็จะประมาณว่าคอยจะสอนเรื่องแบบว่าการทำอาหารหรือแม้กระทั่งมารยาทในบนโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงไหนพี่ผักกาดเล่านิดนึงไม่ค่อยได้ยินนะ เออแม่ไม่ค่อยได้ยินเด็กๆจะมาเล่าให้ฟังว่า เออ ปู่ย่าตาทวดคุณพ่อคุณแม่จะมาสอนมารยาทในการ
อ่า ในการแบบ
เป็นกุลสตรีอะ
<laughs> มันก็ไม่ถึงกับกุลสตรีขนาดนั้นแต่ว่าให้เรารู้มารยาทเบื้องต้นในการทาน บนโต๊ะอาหารกับผู้ใหญ่เพราะว่าคุณย่าก็แบบรู้จักกับ
คุณเติบโตมาแบบไหนไหนคุณเล่าให้ฟังนิดนึงอันนี้ไม่ค่อยได้รู้เรื่องข้อมูลของตระกูลเธอเลยอะ
อ๋อเราเติบโตแม่หนูก็เติบโตมาแบบ คนธรรมดาทั่วไปละค่ะมันก็แบบว่า
เออ
มันก็ไม่ถึงกับแบบต้องแบบสูงหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช
เออแล้วคุณย่าสอนอะไรที่จำได้ที่พี่ผักกาดจำได้
่ โอ้ย่าก็สอนเรื่องความแบบรักนวลสงวนตัวของผู้หญิงสมัยเหมือนสมัยที่ย่าแบบสอนโดนสอนโดนทวดสอนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ใช่โดยทั่วไปนะ
แล้วเรื่องอาหารล่ะ
อาหารก็ ย่าก็จะเป็นแบบว่าทำอาหารก็หนูก็ส่วนมากก็แบบไปดูย่าทำบ้างเป็นบางครั้งไม่ก็แบบบางครั้งก็ไปช่วยย่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้แบบเข้าครัวเยอะเพราะว่าย่าจะเป็นคนที่แบบทำแบบตื่นเช้ามาทำกับข้าวซึ่งเราก็ตื่นไม่ทัน
ตื่นเช้ามาตีอะไร สมัยคุณทวดคุณย่าเนี่ยต้องตี 5ตี 4 แน่นอนอ่ะ
ถูกก็มันนึ่งข้าวหรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยต้ม่ตุ๋นไว้ก่อนตอนตอนแบบตอนเช้าคุณปู่ลงมา
เออ ใช กินเช้าเลยคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ซึ่งเด็กยุคนี้ก็คือแบบ
เอ้ยแม่
ได้กินค่ะเพราะว่านอนเช้า <laughs> ใช่
ใช่ตื่นมาทันเพราะว่านอนเช้าแล้วค่อยกลับไปนอนต่อตอนเที่ยง
อ่ะแล้วคุณย่ารู้ไหม มันมีช่วงที่ผักอะยังอยู่กับคุณย่าแล้วแบบคุณย่ารู้ไหมว่าเรานอนเช้าอะ
อ่า คุณย่าเหรอคุณย่าไม่รู้คุณย่าไม่รู้
เออเพราะว่าอยู่ในห้อง
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็คืออ้าวลูกหลานลุกขึ้นมากินข้าวมื้อเช้า
อ๋อตื่นเช้าจังเลย
แล้วเข้าไปนอนต่อ
แล้วแบบเอ้าหายไปไหนแล้วตอนเที่ยงทำไมไม่ไปกินข้าวเที่ยงกัน
หารู้ไหมเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับอ่านหนังสือเยอะไปหน่อย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออนะโอ้ยเกณฑ์ขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะเสียงหัวเราะของเราเปิดรายการมา
<laughs>
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะคือคำว่าเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยพอกลับไปนั่ง
Enjoy
research ข้อมูลแล้วอะคือพี่ก็เติบโตมากับการที่แบบคำว่าเสน่ห์ปลายจวักนึกแต่เรื่องอาหาร
อ๋อ
เพราะรู้แค่ว่าจวักอะมันเหมือนกับ มันหมายถึงที่ตักแกง
เหรอคะ
ของคนโบราณสมัยก่อน
หนูก็เพิ่งรู้หนูนึกว่ามันเป็นแบบคำพูดแบบท่าทางอะไรสักอย่างก็คือ
เออ เออใช่ไหม
มันคืออุปกรณ์ทำอาหาร
มันคืออุปกรณ์ทำอาหารเขาบอกว่าจวักเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆทัพพีบ้านเราแหละ
อ่า
เออหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่เคยเห็นหรอกนะ
ไม่เคยนะ
แต่ว่า ผู้หญิงที่อยู่ข้างหม้อแกง
ค่ะ
เพื่อจะแบบคอยตักเนี่ยเออมันเป็นผู้หญิงที่น่าชื่นชมสมัยนั้น
อ๋อเพราะแบบความแบบมีน้ำใจของนาง
เออมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นสุภาษิตที่คนไทยอ่ะก็นับถือมาว่า
ค่ะ
เออเป็นผู้หญิงอ่ะเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องมีเสน่ห์ปลายจวัก แต่พอแบบพอเราอ่านเรื่องประวัติศาสตร์เข้าไปเยอะๆเนี่ยเราก็จะเจอว่าเอาแบบย้อนแค่สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีเรื่องราวของเจ้าจอมต่างๆนานา
อ่า
เจ้าจอมมารดาสมัยสนมอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
พระมหากษัตริย์ก็จะ
นางสนม
มีนางสนมมีอะไรอย่างเงี้ยนางสนมที่ขึ้นแท่นหน่อยก็เป็นเจ้าจอม
ค่ะ
เจ้าจอมที่มีลูกก็จะเป็นอีกเจ้าจอมหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะเยอะมาก
อืมใช่ใช่ใช่
ทีเนี้ยด้วยความที่ผู้หญิง มันเยอะอะแล้วก็ สมัยนั้นอะ ผู้หญิงหลายคนเนาะมีสามีคนเดียว
ค่ะ อ่าใช่ใช่
มีเป็นท่านขุนบ้างเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่ต้องนึกถึงความวุ่นวายอะ
อืม
พี่ว่าไม่น้อย
หนูก็ว่ากันแหละ
<laughs> แค่ทุกวันนี้แบบสามีเดียวภรรยาเดียวยังแบบไม่น้อยเลยถูกไหมทีนี้พอมันเป็นแบบเยอะขึ้นอ่ะ
<laughs>
ผู้หญิงทุกคนอ่ะ เขาก็จะต้องค้นหาตัวเอง
ค่ะ
ในยุคนั้นเขาก็ต้องค้นหาความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง แล้วไหนจากคำสั่งสอนของนี่ไงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณทวด
บรรพบุรุษใดๆเอ่ย
บรรพบุรุษแล้วสอนมาว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องทำอะไรบ้าง อุ้ยเราจะเจอข้อมูลแบบเยอะที่น่าสนใจมากๆเลยนะถ้าใครได้ชอบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพื้นเพเลยจะมีความสามารถด้านอาหาร ด้านอาหารเป็นหลักเลย
อืมอืม
มีเจ้าจอมอยู่ท่านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราคลั่งไคล้แล้วก็เราค่อนข้าง เรารักถ้ามองเป็นตัวละครเรารักตัวละครนี้ก็คือ
อ๋อ
เจ้าจอมสดับ
อ่า
ในสมัย พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ของเราเจ้าจอมสดับเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกว่า
ราชการ
create อะในมุมบ้านเราเนี่ย create เมนูหลายๆเมนูเช่น
ค่ะ
น้ำพริกลงเรือ
อืมเคย
เคยกินไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะแต่เคยได้ยิน
เคยได้ยินน้ำพริกลงเรือก็จะเป็นแบบน้ำพริกภาคกลางก็จะมีประวัติเรื่องราวของเจ้าจอมท่านที่ท่านชอบการสรรสร้างเมนู
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการทำเมนูแบบถ้าปัจจุบันบ้านเราจะเรียกว่า creator นะ
ค่ะ
food creator
ใช่ ใช่
food creator ก็คือแบบ เอาเรียกว่าอาหารมีอะไรเอามาสรรสร้างให้เป็นเมนูเสิร์ฟให้กับคนในครอบครัวหรือว่าแขกได้รับประทานกัน
ค่ะ
สมัยนั้นเขาเรียกเมนูด้นสด
แบบด้นสด
หมายความว่าเดินเข้าไปในห้องเครื่องเนี่ยแล้วเจออะไร
ก็หยิบมา
ก็หยิบมันมีเมนูหนึ่งที่วัน คิดว่าจะเก็บข้อมูลมาเล่าให้ฟังหนึ่งเขาเรียกว่าเมนูแกงรันจวนเพิ่งจะทำให้พี่ผักกาดกินไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม โอ้แซ่บมาก
เออแต่ว่าเราเปลี่ยนจากเนื้อมาเป็นแบบกระดูกอ่อน
เอออร่อยมาก อ่าใช่
แต่ว่าเราลองปรับปรุงสูตรเนาะ
ค่ะ
จากตำราเก่าก็คือ ตำราของเจ้าจอมสลัดนี่แหละที่เขาเลือกที่จะคัดลอก คัดแยกขอโทษทีค่ะคัดแยกเอาพริกกับผักที่มันอยู่ในหม้อที่ต้มตุ๋นจนเปื่อยเอาเฉพาะเนื้อออกมา
ค่ะ
แล้วก็เอามาปรุงเพิ่มแล้วก็ วัตถุดิบหลักผักหลักก็จะเป็นแบบโหระพา แล้วก็ใส่กระเทียมที่เป็นเม็ดๆที่พี่ใส่ลงไปแล้วก็หัวหอมแดงอะไรเงี้ยใส่ลงไปให้มันมีรสแต่คนยุคนี้มันเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนเขามีการดัดแปลงแกงรันจวนให้เป็น
อืม ค่ะ
แกงที่ใส่น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ
อืม
เออ น้ำพริกกะปิมันก็จะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆหอมแบบหอมความ
กะปิ
พริกขี้หนูสวนหอมกะปินิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปเราก็จะได้กินแล้วก็รู้สึกว่ามีความสดชื่นของกลิ่นกะปิโชยนิดนึงอันนี้เป็นเมนูของท่าน
อ๋อ ค่ะ
เมนูด้นสดมันเกิดจากการแบบเดินเข้าไปแล้วในนี้มีอะไรเหมือนเวลาเราเข้าครัวอย่างเงี้ยพี่ผัด
<laughs> เรา หรือเราเรียกว่าเมนูล้างตู้เย็น
<laughs> ใช่
<laughs> เราก็เลยมีเมนูล้างตู้เย็นทุกวันที่เข้าครัว
ใช่ใช่เพราะว่าเมนูล้างตู้เย็นเนี่ยมันจะมีของเหลือเยอะ
อ่า
บางอันเสียบางอันไม่เสียไง
หรือว่าอันกำลังจะ
แล้วเราก็เอามาทำ ใช่ใช่ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เออคนสมัยก่อนอ่ะเขารู้จักคิดรู้จักทำ และส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง เจ้าจอมบางท่านอ่ะมีเนื้อหาประวัติศาสตร์บางช่วงบางตอนเจ้าจอมบางท่าน
ค่ะ
ไม่ได้เน้นเรื่องอาหาร
อ่า
แต่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของ costume stylist
เอาเป็นแบบ
เออใช่บางท่านคือเน้นเย็บปักถักร้อย
แฟชั่น อ่าบางคน
และมีบางท่านที่ชอบถ่ายภาพ
อ๋อไม่ค่อยได้ยินเรื่องถ่ายภาพผู้หญิงถ่ายภาพไม่ค่อย
เออเดี๋ยวว่าหลัง เดี๋ยวเออ เออ
รู้
เนี่ยทีเนี้ยคือมันมีความเท่ของผู้หญิงในยุคสมัยนั้นซึ่งมันก็ย้อนกลับไปไม่กี่ร้อยปีเนาะแต่ว่าเราคิดว่าผู้หญิงในยุคนั้นนะเขาจะต้องค้นหาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่เด็กยุคเนี้ยจะต้องค้นหาตัวเองนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ยุคสมัยนั้นเขามี skill ฝีมือตางๆไม่ได้เยอะหลากหลายเหมือนเด็กยุคนี้ไงมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยได้พบหนทาง
อืม่ ค่ะ
โดยเฉพาะเมนูอาหารที่คิดค้นขึ้นด้วยตัวเองบางคนมีความสามารถในการที่จะเขียนงานก็บันทึกลงไปเป็นตำรับตำราของตัวเอง
ค่ะ
อันนี้มันก็คือเสน่ห์ของผู้หญิงที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก ทีเนี้ยต้องถามพี่ประกาศก่อนว่า
อืม
วันเนี้ยคำว่าเสน่ห์ปลายจวักอ่ะ
ค่ะ
มันยังสำคัญกับเด็กยุคนี้ไหมในมุมของวัยรุ่น
สำหรับหนูแล้วก็ว่ามันก็มีนะมันยังมีผลอยู่อะไรเงี้ย
เออ
ก็แบบในเรื่องของชีวิตคู่หรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
เรียกว่าไงเดียมันยังคิดว่าการที่เรามีเสน่ห์ในด้านเนี้ยอาจจะแบบ ทำให้ ส่วนหนึ่งของชีวิตคู่มันดูแบบ ดู enjoy มากขึ้นหรือแบบ
ไปดูตัวอย่างมาจากไหน
เราหา
แม่แน่เลย
<laughs> แล้วมีบ้าง
<laughs> เออ
ใช่เพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่แบบทำงานบ้านเก่งมาก
ทำงานบ้าน
ใช่
อุ้ยต้องถามคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่ยินดีจะทำเก่งหรือว่าถูกบังคับลูกไม่ทำ
เอาเราก็มีช่วยบ้างแต่วันนี้แม่ก็ตัวแบดแบดแบดออกมาว่า
<laughs>
ตื่นมาแล้วนอนอะไรทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แต่ว่า
แม่ทำงานบ้านเก่งมากแล้วก็ทำครัวเก่งไหม
ทำครัว เรียกว่าถนัดเป็นบางแบบประเภทของอาหารดีกว่าอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าบางอันก็จะแบบคุณพ่อเป็นคนแบบทำ
เออ
ใช่สนิทก็ผู้ชายก็มีแหละเออ
เออ พี่ผักก็เลยได้เห็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ของสิ่งที่คุณแม่ทำมา
ใช่ใช่
แล้วเธอได้อะไรมาบ้าง
โอ้เลยแบบว่า เราได้รู้นะวิธีการแบบทำความสะอาดแบบ แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยซักผ้ายังไงหรืออย่างเงี้ยเพราะปกติช่วงนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบซักผ้าแบบเอาไปซักใส่ใส่เครื่องแล้วก็รอปั่นแห้งอะไรเงี้ย
อืม เออใช่ แล้วก็อบเลย
ใช่
อือฮะ
เราก็ไม่รู้แบบวิธีแบบว่าเอ้ยทำไมแม่ซักผ้าห่มมันถึงได้หอม ขนาดที่แบบเราทำเรายังแบบ
เออได้
ไม่เท่าแม่เลยอะ
แบ่งปันให้พี่ฟังหน่อยเซ
ก็แบบ เรื่องความสะอาดโอ้อันนี้ยกให้แม่เลยอะแม่แบบโอ้โคตรแบบ professional อะเออ
<laughs> เหรอ
แบบแม่ซักผ้าไงให้มันขาวขนาดนี้แบบจากผ้าแบบผ้าหนูแบบสีเหลืองๆอะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบคราบเหงื่อหรืออะไรก็ตามแต่มันจะเป็นคราบเหลือง
มันจะเป็นเออใช่ไหม เออ
แล้วผ่านมาวันเดียวแม่เอาไปซักคือขาวแบบขาวเหมือนใหม่อะ
แล้วถ้าเป็นเธอเธอจะทำได้ไหม
โอ้หนูก็ถามแม่แล้วหนูแม่ก็หนูก็ทำตามที่แม่บอกเลยนะ
<laughs> อย่างเช่นไหนแม่บอกอะไรมา
เดี๋ยวจะแบบเอาน้ำยานี้มาราดไว้เออเอาแล้วก็เอาค้างไว้นะสักแบบ
มาผสมอันนี้
สิกี่นาทีก็ว่าไปแล้วค่อยเอาไปซัก
เออ อ่าฮะ
ก็ไม่ก็ยังหมองอยู่ดีก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะก็ทำตามที่แม่บอกนะอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าทิ้งมันไว้อย่างนั้นแล้วซื้อใหม่หนูว่ามันน่าจะใหม่
น่าจะใหม่กว่าด้วยแล้วก็ขาวกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> ใช่ไหม เออแต่คนอ่ะคุณแม่อยู่เท่าไหร่ถามก่อนค่ะ
เกือบ50แล้วค่ะใช
เออ่ คือคนในยุคที่คิดว่า แม่ส้มกับคุณแม่น้องพี่ผักเนี่ยน่าจะเติบโตมาในยุคเดียวกัน
อ่าใกล้เคียง
ยุคที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ย ซีเรียสกับงานบ้านมาก
ใช่ใช่
คิดว่าน่า จะพอแบบเบาบางนะจากยุคสมัยโบราณที่เมื่อสักครู่เราเล่าให้ฟัง
อ่าค่ะ
แต่ก็ยังเป็นลักษณะที่ถุงเท้าต้องซักเองไม่มีเครื่อง
ใช่ใช่
ฉันเติบโตมากับปหนึ่งที่ต้องมานั่งขยี้อ่ะ
ใช่
แล้วเธอทันหรือเปล่า
ค่ะ
ไม้กระดานที่เป็นไม้กระดานวางในกะละมัง
มีมีที่บ้านมี
เฮ้ยเธอทันเนาะ
มี แบบแม่แบบอยู่มาประมาณโอ้กี่ปีก็ไม่รู้อะไม้กระดานเนี้ยคือแบบ
ไม้กระดานที่เป็น
ใช่เอาไว้ซักอะไม้กระดานแบบปกติอะ
ไว้ซักผ้านะ ใช่
แม่เป็นคนแบบต้องใช้อันนี้
ใช่แล้วคือคุณยายที่บ้านจะห่วงมากกับอีไม้แปรงผ้าเนี่ย
อืม
ห่วงมากเลยนะเพราะ
หายไม่ได้
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันช่วยได้ดีจริงๆกับการแปรงผ้าเพราะว่าแปรงมันก็จะต้องเป็นแปรงไม้แข็งๆเนาะ
ค่ะ
แล้วพอมันมาเจอกับไม้ที่เนื้อแข็งอ่ะมันทำให้เราอ่ะซักถุงเท้าได้ง่ายแล้วถุงเท้านักเรียนเด็กอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้มันก็แบบ
ดำอ่ะ
ขาวๆจนแบบจากดำๆก็แบบ ก็สีซีดขึ้นมาอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แล้วก็ได้ค้นพบการใช้ไฮเตอร์ตั้งแต่สมัยปหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเหม็นมาก
เหรอคะ
สำหรับเราสมัยก่อนเนี่ยไฮเตอร์คุยขออนุญาตเล่าถึงแบรนด์นี้นิดนึงเป็นแบรนด์ที่
<laughs>
แม่บ้านหลายคนจะหลงรักแต่ก่อนมันจะไม่มี
อ่าใช่ใช่
มันไม่มีแบรนด์หลากหลายแบบนี้มันก็จะไฮเตอร์ไฮเตอร์ขวดเหลืองไอ้ขวดชมพู
ค่ะ อ่าค่ะ
ซักผ้าขาวแล้วก็ ขูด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 อย่างเงี้ยเราก็จะต้องแช่ให้เขาให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้บางสัปดาห์แช่จนเน่าเลยจ้ะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะถุงเท้ามันเหม็นเนอะ
ใช่เพราะว่ามันก็โดนเศษดินเศษอะไรอะฝุ่น
แต่พอเราได้ซักเองอะ รู้สึกไหมว่าไม่อยากใส่ให้มันเปื้อนมาก
ใช่เพราะว่าเราได้ซักเอง
<laughs> ใช่
ไม่อยากทำให้มันแบบโดนดินเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็จะรู้สึกว่างานซักผ้าเป็นงานที่น่าเบื่อมากในทุกๆสัปดาห์ของ วันหยุด
ค่ะ
วันหยุด
เพราะเรามาขี้เกียจมาก
การไปโรงเรียนเนี่ย เนาะขี้เกียจมากเสื้อขาวเสื้อนักเรียนอะไรเงี้ยแต่เด็กผู้ชายมันก็จะ
ใช่
สกปรกกว่าเรา
<laughs> ใช่ไม่ค่อยอะไร
แต่ว่าพี่มีเนาะมีพี่ชายน้องชายเงี้ยต้องซักให้พี่ชายน้องชายด้วยเนี่ยเป็นความทรมานมากแล้วก็ขออนุญาตคุณแม่นะคะ
อ๋อ
เป็นคนขี้เกียจซักผ้าแล้วก็เป็นคนขี้เกียจตากผ้าพับผ้า
อื
รีดผ้างานผ้าไม่เอาเลย
ม ค่ะ
เพราะเหนื่อยกับการแบบ แช่ซัก
ซัก
ตากแห้งรีดพับ
ล้าง
เหนื่อยมาก
หลายขั้นตอน
ทุกสัปดาห์เนี่ยถ้าเพื่อนมาที่บ้านจะเห็นเลยว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์ ส้มจะนั่งรีดผ้าอยู่ประมาณ50ตัว
อืม
ขั้นต่ำเลยพี่บอก
พอรวมของพี่ชายน้องชายด้วย
ใช่แล้วก็แม่อีกแล้วก็พ่ออีกพ่อเป็นคนชอบใส่เสื้อตาห่านสีขาวอะ
<laughs>
กับกางเกงยีนอะสมัยหนุ่มๆอะ
ยากยากซักยากด้วยเกงยีน
ฉันเหนื่อยมากแก
ใช
ฉันรู้แต่
่
มีอีกอย่างหนึ่งที่ถูกสอนมาแล้วก็ ในวัยนั้นนะขี้เกียจมากเลยคือการตำพริกแกง
อืม
ตำเองตำเองตำเองพี่ผักกาดตำไหมคุณย่าสอนไหม
ค่ะ คุณย่าเหรอสอนแต่ไม่ค่อยมีแรงตอนนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีแรงเพราะแม่ให้ตามไปก็ไม่มีแรงอยู่ดี
เออฉันเห็นวันนั้นฉันเห็นเธอหั่นผัก
<laughs>
นิ้วหรือว่าผักจะขาดก่อนกันวะ
มันจะรอดไหมนะกึบ่
ใช
กึบ
คือมันดูเหมือนกล้ามเนื้อมัดเล็กแบบไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ไม่มีแรง
แต่ก็ถ้าให้กดเกมนี่มาเลยจ้า โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยเสร็จปุ๊บมาจริงๆต้องบอกว่าความเป็นจริงของพวกเราคือเราจะต้องหยุดไว้ชั่วคราวแล้วก็ต้องกลับมาใหม่เพราะว่ากดเกมมันไปหน่อยค่ะคุณผู้ฟังเมื่อสักครู่นี้
เกิด นิดนึงค่ะทางเทคนิค
ตลกตัวเองมากเลย
แก้ไขเรียบร้อย
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้สติสตางค์หลุดมาก ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าอ่ะมา พริกแกง
ค่ะ
คุณยายสอนให้ตำพริกแกงทรมานมากหลังเลิกเรียน
ค่ะ
สุดท้ายก็คือได้มา ได้วิชาพริกแกงมาพร้อมๆกับวิชา ขับรถเนี่ย
<laughs> ไม่ รุ่น
<laughs> คุณผู้ฟังก็อาจจะแบบแอะจำได้เสียงท้องทุ่งนี้ฉันทำได้แล้วก็มีเสียงร้ถด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ประมาณนี ใช่
อันเนี้ยมันก็คือเสน่ห์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเก็บติดตัวมา
ค่ะ
เรารู้สึกว่า มันเป็นประโยชน์มากๆเมื่อวันที่เราจะต้อง ออกไปเจอโลกกว้างเช่นไปบ้านเพื่อน
อืม
เราเริ่มแบบอ่ะมันกับข้าวมันต้องทำแบบนี้สิตอนนี้ช่วงแบบเป็นวัยรุ่นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อื มค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วพอมาอยู่ขอนแก่นเราก็เก็บวิชาที่เราแบบเรียนมาแล้วกลายเป็นคนที่ทุกวันเนี้ยชอบทำอาหาร
อืมใช่ใช่
จากที่แบบโดนบังคับตอนเด็กๆนะ ฉันเริ่มมาจากการขูดมะพร้าวบนกระต่ายอะ ตอนเด็กๆอะ เนี่ยขูดปะเธอขูดปะ
ไม่เคยขูดค่ะ
ทรมานมาก
เหนื่อยไหม
มันจะเข้ามือได้ง่ายๆมากเลยแต่มันจะต้องค่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
แฮะแฮะแฮะอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆแบบ
เข้าใจค่ะ
หนังแม่เบี้ย
อ๋อ
<laughs> แฮะแฮะแฮะ
เสมือนตัวเองเป็นแม่เบี้ย
ใช่แล้วก็พอไปตลาดแล้วมันมีเครื่องขูด
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออเทคโนโลยีแบบเนี้ยแกดเจ็ตเนี่ยเหมาะมากเลยเราจะได้ไม่ต้องขูดอีกแล้วหลังจากนั้นคุณยายก็ไม่ให้ขูดมะพร้าว
ค่ะ
ทั้งขูดทั้งคั้นเนี่ยกว่าจะได้ออกมาเป็นแกงแบบคนสมัยก่อนอะ
อ๋อมันยากเลยมันนานด้วย
คิดดูว่าแบบผู้หญิงสมัยก่อนมีความอดทนขนาดไหน
นั่นน่ะสิคะ
เราว่าเราทำกับข้าวทุกวันนี้เข้าครัวเราต้องใช้ความอดทนแล้วใช่ไหมแต่คนสมัยก่อนอ่ะ
ค่ะ
กว่า หนักกว่าค่ะพี่ผัก
ค่ะ
แต่เราชอบพี่ผักกาดอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่เธออาจจะเป็นเริ่มเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้วหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ไหม
เริ่มแล้วเหรอ
เหมือนเธอกำลังจะเรียนจบแล้วชีวิตจะก้าวเข้าสู่การทำงาน
ค่ะ
มันก็ต้องมีการวางแผน ชีวิตหลังการทำงาน
ค่ะ
บ้าง เริ่มวางแผนชีวิตครอบครัว
อ่า
เดี๋ยวเรียนจบไปสักพักหนึ่งจะเริ่มไถ่ถาม โดยไถ่ถามจากพ่อแม่ว่าเมื่อไหร่จะมีแฟ
เมื่อไหร่จะมีแฟน
น ดูเหมือนแบบเอ๊ะฉันแรงถึงหรือเปล่า
<laughs> จะใช่
ทำไมแบบเธอไม่มีแฟนแต่
ค่ะ
มันเป็นชีวิตปกติที่หลังเรียนจบแล้วคือเราก็จะต้อง เราก็จะต้องมีครอบครัวเป็นของตัวเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
และวิชาที่มันเป็นเสน่ห์ปลายจวักที่เธอฝึกฝนไปต่างๆนานาเนี่ย
จาก
จากคุณย่าเธอจากคุณแม่เธอ
จากแม่ส้ม
จากดิฉันอย่างเงี้ยเธอก็จะกลับไปแล้วเธอก็
<laughs>
มันดี
ค่ะ
มันดีจนเรารู้สึกว่าเสน่ห์ปลายจวัก คนอาจจะลืมไป
ค่ะ
แต่ วันนี้เสน่ห์ปลายจวักอาจจะถูกเปลี่ยนให้เป็นเสน่ห์ปลายประหยัดก็ได้
อืม
พี่ประกาศสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเวลาเราแบบทำกับข้าวในครัวไหม
ก็อย่างที่บอกตอนแรกก็คือเมนูแต่ละเมนูจะเป็นเมนูล้างตู้เย็น
<laughs> ใช่ คือเราจะรู้สึกว่าการทำกับข้าวเองอ่ะเราจะบอกพี่ประกาศเสมอบอกเด็กๆเสมอเลยว่า
ค่ะ
มันประหยัดมาก มันประหยัดมาก เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรา กินกันประมาณ สัก5 คน
ค่ะ
เวลาคุณจะไปกินข้าวที่โรงอาหาร
อืม
ใต้หอ
ค่ะ
คุณคิดว่า1 คนจะอยู่ที่งบประมาณประมาณเท่าไหร่
60 ถึง 70
เดี๋ยวนี้เหรอ
ข้าวกล่องนะ
น้ำด้วยนะ
น้ำด้วยเหรอ
น้ำด้วยไหมไม่รวมเหรอ
น้ำก็ไม่นี้ไม่รวมน้ำก็ข้าวประมาณ50 60 70ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็น้ำด้วยก็ประมาณแบบเกือบ 100ไหม
โอ้เกือบร้อยประมาณเนี้ยมื้อละร้อย
ประมาณแบบถั่วๆไปเลย100ไม่
ค่ะ
ไม่รวมกินขนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม มันไม่รู้โหแพงเหมือนกันนะแปลว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะก็ประมาณ300
มัน มื้อละร้อยกว่า ใช่ค่ะมื้อละสามประมาณนั้น
ต่อวัน เดือนหนึ่งเท่าไหร่
300เดือนหนึ่งก็ประมาณ9,000
9,000เฮ้ย
ประมาณ
จะว่านี่มันจะหมดเงินเดือนแล้ว
ใช่
แล้วไหนค่าหอค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต
ถูก
ค่านู่นค่านี่ค่านั่น
ค่าไฟค่าน้ำของหอ เยอะเยอะเยอะ
ใช่
ต้องบริหาร
ทีเนี้ยถ้ามันเป็นแบบนั้นนี่คือแบบขอนแก่นนะ
ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยไม่ใช่มื้อละร้อย
มือละ
ไม่ใช่จากมื้อละ
เยอะเนาะ
ข้าวปลาแกะเนี่ยที่นี่เขาเรียกอะไรข้าวปลาแกะใช่ไหม
อ่าเหมือนกันเหมือนกันค่ะ
ข้าวปลาแกะที่กรุงเทพก็จะประมาณ60-70
อู้
กาแฟอีกหนึ่งแก้วก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ทุกวันนี้กาแฟแก้วหนึ่งประมาณ
70 80ประมาณ
70-80 บางร้านก็100
ค่ะ
ก็ตีไปเลยว่าถั่วๆประมาณต่อมื้อเนี่ยจะสักประหยัดประหยัดเลยนะคือ150
ค่ะ
กินดีอยู่ดีนิดนึงก็200บวกบวก
อืม มื้อละ
มื้อละ มันหมายความว่าอยากกินดีอยู่ดีอ่ะ คุณจะต้องมีงบประมาณประมาณเนี้ยแล้วคุณต้องทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ในเมื่อวันนี้ค่าครองชีพสูงประมาณขนาดนี้แต่ว่ารายได้ยังต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบรายได้มันจะสูง เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจที่เราก็เห็นว่ามันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
การประหยัดโดยใช้เสน่ห์ของเรามาตวัดมันขึ้นมาจวักมันขึ้นมา มันช่วยได้มาก เพราะว่าออฟฟิศเราเนี่ยประมาณ 5-6 คนเนาะ
ค่ะ
5-6 คน ข้าวกี่ขัน
หก
ข้าว6ขัน
ประมาณนี้
ข้าวเนี่ยพี่ซื้อโลละประมาณ5โล170โลละเท่าไหร่อ่ะนั่งดีดดู
ล่าสุด
ความเป็นแม่บ้านจะต้องกดเครื่องคิดเลขให้เก่งด้วย170ข้าวหอมมะลินะ
ค่ะคูณ
หาร 5
หารห้า
34 34วันหนึ่งพวกเธอกินอ่ะโลนึงฉันว่าโลนึงถึงไหม
ไม่น่าถึงแหละพวกนี้มันก็
ถึง กินจริงจังมาก โลหนึ่ง35
ค่ะ
35อ่ะเราสมมุติเรามีงบประมาณ200
อ่า
ไข่พวกเธอกินกี่ใบ
คนละใบสองใบแหละ
อ่ะคนละใบ2ใบไข่ใบละประมาณ5บาท
5 บาท
ตีสักฉันเห็นพวกเธอกินไม่เกิน7ใบไข่ลูกเขยที่เราทำคูณ7ก็35อ่ะ70ละเหลืออีก 130เหลือ130วันนั้นเรากินแกงวุ้นเส้น
อ๋อใช่ใช่ ค่ะ อืม
ใส่ไก่ใช่ไหม
ใช่อะใส่ไก่
ไก่เราซื้อมาประมาณ50วุ้นเส้นอีกสัก20ผักนี่นั่นนู่นนี่แบบ100 200เราได้กินทั้งหมด
อืม กี่อย่างอะ หลายอย่างอยู่ดิ
PF ขอฟ้า7คน7คน200น้ำเปล่าส่วนใหญ่แบบ
อ่ะเรากินน้ำเปล่าอืม
เราช่วง เรา นานๆที่เราจะมีเครื่องดื่มแบบพิเศษ หาร7คนละ28บาท
ค่ะ
1มื้อ แล้วเราไม่เคยกินกับข้าวอย่างเดียวอะ
อ่าใช่ใช่เรากินหลายอย่างมาก
ที่เนี่ย ไส้กรอกแดงแซ่บๆของเธอเลยนั่นอะ
<laughs>
1ถุงวันนั้นเราซื้อมาเท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่นะ
60ประมาณ70
ประมาณนั้นละกัน
ไส้กรอกที่เขาฮิตๆกันนะคะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ไส้กรอกที่มันทอดแล้วมันกรอบๆอันนั้นน่ะ70มากินกับข้าว
อืม
เธอกินคนนึงก็ไปครึ่งถุงแล้วเพราะว่าเธอชอบมาก
<laughs> ชอบมากมันกรอบ
แล้วเราก็ทำน้ำจิ้มของเราเอง
แซ่บ
สลัตะแล้วมื้อหนึ่งนะเรากิน7คน300เราได้กินอาหารประมาณ 2-3 อย่าง
ๆค่ะใช่ใช่
ต่อมื้อ กับ7คนแล้วก็ด้วยรสชาติที่เป็น รสชาติแบบที่พวกเราชื่นชอบพี่ประกาศไม่เอาเผ็ดหนูเอาแบบนี้หนูไม่ปรุง
อ่าเราก็แบบรังสรรค์ได้
ก๋วยเตี๋ยวหนูเอาแบบนี้แต่พี่ฟิลเขาจะแบบแซ่บนิดนึงเขาก็จะแบบ
เพิ่มพริกกินได้ประมาณใช่
กินได้ พี่แฟงชอบกินผักหน่อยก็จะกลายเป็นอีกเมนูนึง
ค่ะ
อยากจะนึกพิเศษหมูกระทะขึ้นมาก็เดือนละครั้งวันนั้นไปช้อปปิ้งหมดไปเท่าไหร่
พัน
ช้อปปิ้งหมูทะ
พันเท่าไหร่
1,000
ประมาณนั้นค่ะ1,100นิดนิด
1,100ไม่รวมเครื่องดื่มนะ
ค่ะ
1,100ก็ตกละคนละ200ก็เหมือนกับไปซื้อเขากิน การไปซื้อเขาอ่ะมันก็ดีแต่ว่าถ้ารู้จักวิธีในการบริหารจัดการอาหาร มันจะเหมาะมากกับยุคสมัยนี้แต่คนกรุงเทพอ่ะมันจำเป็นแล้วลูกเพราะว่ามันแพงมากที่นี่ของพวกเธอยังถูกนะ
อืม ค่ะ
ยังถูก ขอฟ้าเติบโตมากับการกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า4กล่องที่แช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาตอนเช้าเพื่อกินตอนตี
อืม เอามา
5ก่อนไปโรงเรียน เพื่อจะไม่ไปโตบนรถ เพราะว่าเด็กเด็กเล็กเนาะพอโตบนรถก็จะหกบ้างนู่นนี่นั่นเลอะเทอะชุดนักเรียนบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ เลอะเทอะ ค่ะ
แม่ส้มกับพ่อเอฟก็จะให้กินข้าวที่บ้านตั้งแต่ตอนประมาณตี 5:30
ค่ะ
ออกจากบ้านประมาณ6 โมงไปถึงโรงเรียนก็ได้เล่นนิดหน่อยแล้วก็เข้าแถว
อืม
โรงเรียนพอดี เสน่ห์ปลายจวักก็เลยกลายเป็นเสน่ห์ปลายประหยัด
ค่ะ
มีกินแบบพอใช้มีเหลือเก็บและส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่เก่งเท่าผู้หญิงนะพี่ผัก การบริหารจัดการของในตลาด
ค่ะ
การเก็บ อาหาร อะไรบางอย่าง เชลฟ์ไลฟ์นานหน่อยเอาเข้าตรงนี้อันนี้คืออาจจะต้องแบบ ใส่กล่องปิดไม่ให้อากาศเข้าเพื่อที่มันจะอยู่ได้นานขึ้น
อยู่นานขึ้น
ดังนั้นเราเกิดมาเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรับวิบากนี้ไป แล้วเราก็จะได้ เห็นวิธีการกระบวนการจัดการ อะไรบางอย่างให้กับครอบครัวของเรา
ค่ะ
อย่างไรก็ตามมันเป็นประโยชน์แน่ๆสามีก็จะเห็นลูกก็จะได้กินอาหารที่
ค่ะใช่
มีประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมช่วยกันประหยัดช่วยกันสร้างครอบครัวไปก็เป็นเรื่องที่อยากเอามาเล่าสู่กันฟังให้เด็กๆยุคนี้ได้หันกลับมาให้ความสำคัญกับการทำอาหาร
ประโยชน์ด้วย อ่าบริหารจัดการ
รวมไปถึงการ ใช่
ด้วย
รวมไปถึงการจัดการงานบ้านงานครัวงานเรือน
ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องจ้างแม่บ้าน แม่บ้าน วันหนึ่งที่นี่เท่าไหร่คะ
วันละเท่าไหร่คะจัง
400-500ค่ะ
โอ้วันหนึ่ง
ต่อวัน ต่อวันค่ะ
หลายอยู่นะ
ถ้าแบบแม่บ้านมือโปรนิดนึงเข้ามาเป็นทีม
ค่ะ
เข้าเดือนหนึ่งก็ 1,000-2,000เหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วแต่จำนวนขนาดบ้านด้วยแต่ถ้าอยู่หอพักเนี้ยเราทำเองได้อะเรารู้จักการบริหารจัดการการจัดห้องการเก็บของการ อะไรต่างๆนานาที่มันจะสั่งสมให้มันกลายเป็นฝีมือเฉพาะทางของเรานอกจากความรู้ความสามารถทางด้านเรียนแล้วก็ทางด้านการทำงานแล้วอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่มันควรเกิดขึ้นสำหรับเด็กยุคนี้ก็ไม่อยากให้ทิ้ง ไม่อยากให้เรามองว่ามันเป็นแนวคิดที่โบราณคร่ำครึ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเราไม่มากก็น้อยแล้วก็เสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงไทยก็ไป ตกหนุ่มต่างชาติเยอะนะคะ
อ่าใช่ใช่
เยอะเลยทีเดียวอะไรเงี้ยนั่นก็ฝากไว้สำหรับสุภาษิตนี้เสน่ห์ปลายจวักใน EP นี้ของว่ามาอิแม่
อืม
แล้วเดี๋ยว EP หน้ามีเรื่องอะไรจะมาเมาท์มอยให้ฟังก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ผักกาดมากเลย
ขอบคุณมากค่ะเช่นกันค่ะ
ค่ะขอบคุณผู้ฟังทุกคนด้วยค่ะเจอกัน EP หน้าบาย
บายค่ะ